สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน <coughs> เอ้ยช่วงนี้อากาศหนาวนะคะ คอดิฉันก็เลยอาจจะแหบๆไปบ้างนะคะ คอแหบค่ะ อ่า อย่างไรก็ตาม ทุกคนช่วงนี้สบายดีกันไหมคะ โอ้ น่าจะสบายดีกันนะคะ <laughs> และตอนนี้เราอยู่กันในรายการที่เราได้เคยทำไปแล้วหนึ่ง อี พี นั่นก็คือเอ่อทดลองเป็นเด็กประจำชมรมหนึ่งวันนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉัน พี่ฟ้าจากช่อง REGAL.B นั่นเองค่ะ และครับผมนายเพื่อนบ้านครับ เป็นตากล้องครับ วันนี้เราจะมาอยู่ประจำชมรมอะไรเป็นเวลาหนึ่งวันนะคะมาติดตามชมกันเลยค่ะ ใดๆก็คือตอนนี้นะคะ ดิฉันอยู่ที่หน้าโซนชมรมของโรงเรียนซากุระแล้วนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ นี่เป็นตึกชมรมนั่นเองนะคะอ่ะอ่ะอ่ะคุณคุณตากล้องคะตามมาสิคะค่ะตามมาค่ะ อ๋อโอเคครับ ค่ะตามมาเลยค่ะ นี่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 คือชมรมที่เราจะมาเป็นสมาชิกหนึ่งวันนะคะ นี่ค่ะ ชื่อชมรมว่าชมรมชงชานั่นเองค่ะ โอ้ชมรมชงชาเป็นยังไงอย่างนั้นเหรอครับ นะคะ ชมรมชงชาค่ะ เป็นชมรมที่จะทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ นอกจากชงชานั่นเองค่ะแง่งั้นเราเข้าไปพบกับสมาชิกชมรมกันเลยดีกว่านะคะ ขออนุญาตค่ะ นี่นี่คือสมาชิกชมรมชงชานั่นนะคะ ดูนะคะนี่คือหัวหน้าชมรมของเรานะคะ ในวันนี้สวัสดีค่ะ คุณหัวหน้าชมรมอ่าสวัสดีค่ะ คุณหัวหน้าชมรมอ๋อสวัสดีจ้าอ๋อไหนๆแล้วก็ขออนุญาตนั่งเลยแล้วกันนะคะอาจ้าวันนี้มีอะไรเหรอจ้าค่ะ พวกเราเนี่ยอ่าทำรายการเป็นสมาชิกชมรมหนึ่งวันอยู่นี่ค่ะวันนี้จะขออนุญาตมาเป็นสมาชิกชมรมชงชาหนึ่งวัน สะดวกไหมคะเนี่ยโอ้ยดีเลยจ้า ชมรมของเรานี่ก็เป็นชมรมเล็กๆอะนะ อยู่ได้ด้วยเงินทุนของฉันเองนะ ถ้าดีมากเลยนะ ถ้าจะมาถ่ายแล้วมีคนมาสมัครชมรมเพิ่มนะ เราก็จะได้มีสมาชิกเพิ่มนะจ้าโอ้ดีเลยค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะขออยู่ชมรมนี้สักหนึ่งวันนะคะ เป็นการโปรโมทชมรมไปด้วยในตัวนะคะ โอ้ดีเลยจ้า อันดับแรกนะจ๊ะ ฉันอยากจะให้เธอเนี่ยเปลี่ยนชุดให้เข้ากับชมรมของเราก่อนนะ ไปเปลี่ยนชุดเป็นชุดนี่เลยนะ ชุดยุกาตะจ้า ชุดของชาวญี่ปุ่นจ้า โอ้ยอย่างนี้นี่เองได้เลยค่ะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะอ้าวละค่ะ ท่านผู้ชมตอนนี้ดิฉันก็ได้เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นชุดที่เข้ากับชมรมนี้เป็นอย่างมากเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีชุดให้คุณตากล้องก็เถอะนะคะ แต่เอาเป็นว่าดิฉันถูกใจชุดนี้มากเลยค่ะ นานๆทีจะได้ใส่ชุดสีอื่นบ้าง เอาล่ะค่ะเราจะมาสัมภาษณ์กันสักหน่อยนะคะได้เลยจ้าอยากสัมภาษณ์อะไรจ้าถามได้เลยจ้าโอเคค่ะอันดับแรกนะคะอยากจะทราบค่ะว่าชมรมชงชานี้มีไว้เพื่ออะไรล่ะคะอ่าละจ้าชมรมชงชานี้นะจ๊ะมีขึ้นเพื่ออนุรักษ์การชงชานั่นเองจ้าจริงๆแล้วชานี่อร่อยมากเลยนะทุกคนชาเนี่ยชาที่เราชงกันเนี่ยนะเป็นต้นตำรับของไม่ว่าจะเป็นชานมไข่มุกหรือชาอะไรก็ตามที่ทุกคนชอบกินกันอยู่นะจ๊ะมันดีมากๆเลยนะจ๊ะที่เราจะได้รู้จักการชงแบบต้นตำรับนะจ๊ะโอ้อย่างนี้นี่เองค่ะใช่แล้วจ้ามันเป็นอย่างนั้นแหละจ้าโอ้ดีเลยค่ะงั้นวันนี้เราจะมาลองชงชากันสักหนึ่งหนึ่งหนึ่งถ้วยดูนะคะโอ้ยดีเลยจ้าโอ้งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะคุณผู้ชมทุกคนค่ะเดี๋ยวอันดับแรกเราจะดูคุณอ่าคุณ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 หัวหน้านะคะคุณหัวหน้าชมรมชงก่อนนะคะได้เลยจ้าเดี๋ยวฉันจะชงให้ดูนี่นะจ๊ะฉันจะแนะนำก่อนนะจ๊ะมีสิ่งที่ต้องมีนะคะในการชงชานะคะแน่นอนค่ะว่าหนึ่งมีใบชานี้จะโถใบชาโถสีเขียวๆนี้ละจ้าเสร็จแล้วก็มีกระบวยตักน้ำจะเอาไว้ตักน้ำร้อนนะจ๊ะเสร็จแล้วเราก็ต้องมีถ้วยที่เอาไว้ชงชานะจ๊ะแล้วก็มีตัวคนเป็นเหมือนการไม้ไผ่ที่เอามารวมกันเป็นแปรงเอาไว้คนใบชาและน้ำให้เท่ากันนะจ๊ะแล้วก็เราก็จะออกมาเป็นน้ำชานั่นเองจ้าเอาละเดี๋ยวลองให้พวกเธอชงดูแล้วกันนะโอ้ได้เลยค่ะนี่นะคะนี่เป็นที่ที่เราจะมานั่งชงชากันนะคะโอเคมานั่งเลยค่ะเอาละคะเราจะมาเริ่มชงชากันเลยนะคะท่านผู้ชมคะนี่ค่ะหยิบหม้อออกมาคนคนชาคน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 เสร็จแล้วก็ดื่มเลยค่ะนี่ดื่มอืมอืมโอ้โอ้โหโอ้รู้สึกสุดยอดไปเลยค่ะนี่มันชาแห่งชีวิตชัดๆเลยค่ะท่านผู้ชมคะโอ้เยี่ยมมากเลยเอาละค่ะท่านผู้ชมสำหรับรายการเป็นเด็กชมรมหนึ่งวันของเราในวันนี้ก็ต้องจบลงเพียงเท่านี้นะคะสำหรับชมรมชงชาเป็นอะไรที่สนุกและอร่อยมากๆเลยนะคะอ่าโปรดโปรดติดตามชม อี พี ต่อต่อไปของพวกเราด้วยนะคะว่าเราจะไปอยู่ชมรมอะไรนะคะวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะทุกคนบ๊ายบายเย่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 